ไปครับลุยตกปลาช่อน ข้างทางกันครับผม แต่ดูฝั่งนู้นโอ้เขาสุกมา <laughs> น้ำแมนนี่เนี่ย โล อยู่ไม้แล้วเฮียเพิ่นมาเตรียมแล้วเนี่ยเขาถามหาอยู่นี่ ว่า โอ้โอเคโอเคครับพ่อกันอยู่ไม้เด้อ ครับ ฮะ ย่างขึ้นไปใส่อีกวะเนี่ย เออตีเดี๋ยวตีทาค่อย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 ไป ครับครับผม ผู้เห็นเห็นแต่หน้าทิ้ง ครับ ครับครับผม เป็นตะกัดแท่ในคว้างเนี่ย โอ้ลมเนี่ย <laughs> แม่นบ่ครับ โอ้น้ำมันลงหลายแล้วตอนนี้ โอ้โหนะ กระลูกป่าในคลองนะน้ำกระจายมานะครับ ตีไปด้วยเดินไปด้วย
น่าน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหน้าตู้ไปใส่มือคือว่าบ่เห็นมา
พูดดีครับพูดดีครับ
เอาบ่ โธ่เราไปมุดอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเขาตีอยู่นี่พูดแล้วคนสิไปอยู่พูดแล้วจังหน่อย อยู่ไปพูดแล้วจังหน่อยพูดหน่อยย่างไปหอดพูด แต่ป่ามันอยู่
อืมยางดึก
เครื่องหุ่นน้ำ น้ำมัน
ยามมื้อแลงสิบ่เดือดเป็นหยังพุ่นบ่นี่
โอ้
คนน่ะ
ยฟังบัวบัวครับ บ้านนี่ก็บ่เห็นเด้
เดี๋ยวเด็กน้อยเริ่มมาแล้วเด้
โอ้ย
หยิบไฟแช็กนะครับ โอ้ลำบากหมู่ วางอัน วางไว้อยู่แค่ล่ะบ่ได้จับใส่กระเป๋าโอ้
โอ้ยว่านว่านนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับปุ๊บบับอยู่สามให้นี่ใส่ลูกปลาป๊อบบ๊อบปุ้งเด้อคำไว้เด้คำไว้เด้
เออแม่น
ว่า
มาเห็นไม้ซ่าซื่อดอก
หัวนี่บ่ว่าอย่างไปขี่รถไปเรียนเบิ่งหน้าตัวดีซะพ้องว่าติดป้ายพวกแม่งสุดทาง
โอ้ยผมตีเฉยแล้วผมอ่ะ
ตีรถแล้ว ป่าฮอดก็บ่กัด
ตีหอดตาผู้ใหญ่บ้านพูนะเออ
ไฟว่าไงหน้าตรงหน้าสุดี
อ่าคว้างนั่นแหละ
สุดคว้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดไฟกันเดี๋ยวจะทำไรแฮะ
นี่จะไปดูเลย
แม่นนะมีแต่ปลาดัว
ดูป๊อบ
<laughs> ขอบคุณครับ
ผมบ่เคยเจอเลยแต่ว่านาดินนี่ยี่ซกนี่เต็มเลยนะ
บ่ความหมายคือมันคลองธรรมชาติมันคลองที่เจ้าพวกเจ้ามักจับจองกันเห็นหยัง
เขาเปิดบัตรตัวพี่
ฮะ
อู้ได้เลือดเลยเปิดบัตรตัว
น้องนะ
แม่น
บ่ความหมายบ่แม่นน้องคลองนะแม่
โอ้คล้องคล้อง คล้องนั่นแหละเขาเปิดบัตรแต่น้องบ่เปิด
ป้าตัว นี่เปิดบาทความ
แม่น แล้วพวกผมไปบ่ได้สนใจหยังดอก
โอ้มังคว้างอันนั้นวะมังคว้างไง ที่คัดลัดไปทางคณะกันวะ
เออ
แม่นครับ
โอ้เอารถเอารถไปยังดอก
บ่ผมก็ได้ว่าบ่ว่าอย่างหรอกความหมายคือว่ามันบ่แม่นมันบ่ถือวิธีผมว่า
เมื่อนั้นติดสะพานสองไอ้กำนันขี่รถไก่ เห็นได้ได้บ่เขาจะไว้ติดเด้อโหบ่เห็นติดป้ายแล้วล่ะ เลยบ่เห็น
เอาแล้วแต้มแรก ไผตื้อไว้วะผู้ใดตื้อไว้เนี่ย โอ้ยหนัว มันแมนอยู่บ่ล่ะ <laughs> แมนอยู่ <laughs> ดูนะครับ NzFROG นะครับผม นี่ สามจุดสอง เซนนะครับเรียบร้อยครับปานา หวานเจี๊ยบโอเค พุ่ง โอ้ยเปลี่ยนเงียบาทเดี่ยวแดกเซ้ย เตรียมสอง นี่ NzFROG สามจุดสองเซนครับฝากไปด้วยครับยอด นี่ไงโอ้ยตัวเขาเขียดหมา แม่มึงเนี่ยเตรียมที่สามครับ นี่แหละครับผมปลาแดดเดียวหวานเจี๊ยบ แล้ว NzFROG สามจุดสองเช่นเคย สุดยอดครับ หวานเจี๊ยบ แมงอยู่เป็นสองสามตัวเลยพุ่นน่ะกัดเหงื่อ เต็งก็ช้าๆเต็ง ปลามันกัดไม่ทัน มาเดินมานี่ ใช้สีขาวไหมเออสีขาวอะเนี่ยตีก็อย่างงี้เต็ง ดูดูดู นี่
อยู่
เอาเกาะเอาเกาะ
เดินตรงไหนได้นี่ไปตรงนู้น
นี่เกาะช้าๆอย่างงี้นี่เห็นไหม นั่นไงเห็นไหมนี่เกาะช้าๆอย่างนี้เห็นไหมนี่ แต้มที่สี่ครับผม
แต่ยังไงเอาคันเข้ามาเขาจะ
โอ้คันเข้ามา โอเค หวานเจี๊ยบครับแต้มที่สี่ เออโอเคครับผม นี่ไงแต้มที่ห้าโอ้ใสสวย ใสสวยใสสวยสามสี่ขีด บัวหอดดอกสองขีด <laughs> แต้มที่ห้ามาแล้วครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกเราว่าถุงใส่ปลาเนี่ยอัตคัดอีดีวะ แล้วจีโบถุงแตกของมันนี่ ฮึบ นี่ ปลาช่อนนานะครับตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่ได้มาแล้วนะครับตัวนี้ กับ NzFROG นะครับ สามจุดสอง เซนโอ้ บิดก็ฮอตคิปเปอร์ออกได้คุณนะสุดยอดแท้ กึบ กึบกึบ หลุดสะดอกเอาหัวตู้ปล่อย อ่า เดี๋ยวครับโอเคครับผมพี่คลิป เมียงเอ้ยกัดสวงเทือบ่ถือ กูงืดหลาย พวกเจ้าเอาตาทำอะไรกัน สุดยอดดีว่ะ น้าแมนโดนแล้วครับฝั่งนู้น หาเทือละกัดบ่ถือจักตัวอยู่เลย <laughs> หมดถึงแม่งเพื่อนพี่ดิ มันมันน้อยโพดบ่นี่ นี่ไงนี่ไงใครบอกเล็ก ใครบอกเล็กโอ้โหเหี้ยกูว่าแล้ว แม่งเอ้ย นั่นละบวกมันน้อยหลายอ่ะมันไม่ได้น้อยอ่ะ โอ้ยมันอมเบิดแล้วมันหย่อเข้าแล้ว เรียบร้อยเลย ดิ้นดิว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 ดุดซ้ำ โอ้สิบถามขีดอยู่ว่ะ ตายแล้ว นี่ดิ <laughs> หลุดอีก <laughs> บัตรชีวัตค่อยก็ได้ <laughs> นี่ยังวะ สงสัยถึงมันดำ เยอะ โอ้มันไม่ได้มาออกกันอยู่นี่ ปลาน้อยเต็มเลย คุณน่ะ มันมีทั้งน้อยทั้งใหญ่ปนกันอยู่ตัวนี้ นี่ไงวะหลุดอีกแล้ว เดี๋ยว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 สามตัวซ้อนแล้วเด้อ โอ้เปลี่ยนเหยื่อเลย <laughs> มึงสามเถื่อแล้ว เจ้าทำให้ข้าดูไม่ดีเลย แหมน้ำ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  น้ำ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  นี่ไง เทียมที่หกครับผมอิทฟรอกหวานเจี๊ยบ มาแล้ว นี่หวานเจี๊ยบนะครับผม ทำงานแล้วครับผม กินตัวใหญ่นะครับ โอเคครับสุดยอดครับ ป่ะเขาขึ้นหมดละ หลุดเป็นสิบ หลุดเป็นสิบเลย ปาดยางกลับมาหลุดห้าตัว ได้ตัวเดียวโอ้ขี้ห้ายไร มันตัวน้อยแล้วอันเวียดมันค่อนข้างแข็งมา ฟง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 หลุดฟงหลุด
พอมันอุ่นมันเมียพร้อม
แม่ครับ แม่นกัดว่าเต็มปาก เอามาเลี้ยง เออ ไม่ตายเบิดวูของเขานี่ หกเตี้ยม เตี้ยมหนึ่งปล่อยโอ้ยแข็งแกแด เพราะมันขึ้นยุกแท้ โอ้โหใหญ่กว่าเขาอีกเฮ้ยมันบี้ไปไหนละ หนึ่งสองสาม มุดมุด ยายาให้ยา เอาเอามุดแม่งเบิดเลย เอามุด หนึ่งสองสาม อืม เอาห้าเอาเอาเอา เอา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 มุดเสียเบิด ตัวนี้ใส่วะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาครบละ ปลาแดดเดียวแข็งแกแด <laughs> ได้สอง
ยกเรายกสองแต้ม
อีใส่สวยผมนะคือว่าโอ้คือได้หลายแทบจะโธ่ใส่งามมาเลย
มึงใส่ปาก
ปลา
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดเลยตัวของน้อง <laughs> ประมาณสี่ขีดไปละ
ถือกิ้งเนี่ย
ถือคิงเดียวมาแล้วตัว
ถือกิ้งเนี่ย
มายุถ่ายรูปโดดเธอมาเลย
กี่แต้ม
ได้สองแต้ม
สองแต้ม
นี่
เก่งกว่าผมอีก
นี่
อายเขาพ่อแม่น เฮ้ยบอกที่ว่ากูเอารถอาทิตย์ใจ
คุณเด้เอาเหยื่อปลาโดใส่กล้องรถมาพร้อมเพื่อได้ตีปลาโดคุณเด้ <laughs> เรียบร้อยเลย
ป่ามัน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 กัดมาถึงมันกัดถึงแล้วมันมันโดด มันจังเนี้ยวัดที่มัน
อัน วัดวัดหลุดและโดดดิพวกนี้รวมกันประมาณสิบตัวได้นะ
ตียังไงก็ว่ากันดอก
น้องปลาในตู้มันได้ซ้ำดีแข้งพุ่นวะ
เออ
โอ้ยไงล่ะ
ผมแล้วหลุดลายเว้ย
นี่ล่าสุดก็ดีขึ้นเมื่อกี้นี่ก็ดูดฟอมเขาน้องโอ้อีกละ
หลุดลายก็ได้เว้ย
แม่นดูดได้ก็ได้ครับ
ไปไม่เห็นไง
ไปไว้มันไงแน่นวะ มันสิบ่มีพัน